สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมัน วันนี้ใจมาเดินป่าอีกแล้ว เมื่อครั้งที่แล้วใจเห็นผัก ไว้ชนิดหนึ่งนะ แล้วใจเข้าไปดูใน Google เนาะ มันเป็นภาษาของญี่ปุ่น มันเป็นผักของญี่ปุ่น ช่วงเดือนเนี้ยเขาจะเก็บกินกัน แล้วราคาแพงมากเลย ชื่อ เอ่อ ฟูกินะ เดี๋ยว เราไปดูกันว่าเป็นแบบไหนเนาะ จ้ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ใจจะพาไปดูนะ ไป ระหว่างทางก็มี ต้นกระเทียมป่าเต็มเลยนะขึ้น นี่ ข้างๆทาง แต่ว่าป่านี้เขาไม่ให้เก็บเนาะ ห้ามเก็บนะ เดินเที่ยวได้ นี่ถึงแล้ว เดี๋ยวใจจะให้ดู นี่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  ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ เห็นไหมเพื่อนๆ นี่ เห็นไหม กำลังกำลังตุมๆนะ นี่ นี่แหละเขาจะเก็บอย่างนี้แหละไป แล้วก็บอกว่าทำทำเทมปุระเนาะ ทอดกรอบ แต่ใจไม่กล้าเก็บเนาะ แล้วก็ตรงนี้ ป่านี้ห้ามเก็บด้วยเนาะ เยอะเลย นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูดอกบานแล้ว อุ๊ย เหยียบ นี่ ดอกที่บานแล้วเนาะ นี่จะเป็นแบบนี้นี่เห็นไหม เนี่ยเกสรมัน สวยนะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวดูต่อ นี่เนี่ยเห็นไหม จะเป็นแบบเนี้ย เขากำลังป่งๆ เต็มเลย อืม เห็นไหม เยอะเลย อืม สวย เนี่ย เต็มเลย เขาบอกว่ามันจะขมนิดๆเนาะ เดี๋ยว ครั้งหน้าใจจะ พามาดูตอนที่มันเป็นต้นแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงว่ามันเป็นต้นแบบไหนเนาะ ใจก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน น่าจะเคยเห็นแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นต้นอันนี้ อ่ะงั้นไว้เจอกัน คลิปวิดีโอหน้านะ